แทบจะพาเพื่อนๆไปร้านกาแฟที่เขาบอกเลยว่าร้านเนี้ยมันเลิศมากใครที่มาเมือง Athen ประเทศกรีซนะคะ ต้องแวะเพราะว่า decoration เขาคือจัดเต็มมาก อุ้ยมันเป็น coffee tea แบบทั้งเส้นเลยเหรอ oh my god น่ารักมาก อือหือ มึงฟินมากเลยอ่ะ อร่อย
อืมโดนนะ
อร่อยมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะแท็บจะพาเพื่อนๆไปร้านกาแฟที่เขาบอกเลยว่าร้านเนี้ยมันเลิศมาก ใครที่มาเมือง Athen ประเทศกรีซนะคะ ต้องแวะเพราะว่า decoration เขาคือจัดเต็มมาก แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงฮาโลวีนใช่ปะก็คือเขาแต่งแบบจัดเต็มถ้าว่าค่าแต่งเนี่ยต้องมีแบบสองล้านสามล้านได้ เป็นเหมือนบ้านผีสิงเลยนะ ซึ่งปีหนึ่งอ่ะเขาจะเปลี่ยน decoration ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ ก็จะมีแบบฮาโลวีนคริสต์มาส fairy theme อะไรอย่างเงี้ยแท็บก็เลยต้องไปค่ะ มันเป็นจุดเช็คอินที่ดังมากๆนะคะใน Athen นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า เดินเข้าไปจากที่ที่แท็บอยู่เนี่ยประมาณแค่สามนาทีนะคะอ่ะไป เมืองเขาก็ดูแปลกๆดีนะ ไม่ยุโรปมาก ผสม Asian ผสมผสมอะซึ่งสภาพเมืองนะคะ ก็จะมีแบบกราฟฟิตี้เยอะมากทุกคน เป็นแบบเนี้ย คือแบบเยอะมากๆอะตอนแรกก็เครียดใช่ปะว่าแบบเฮ้ยมันจะอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยมาแบบกับเพื่อนผู้หญิงคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดูอันตรายนะคะ แล้วก็ลองอ่านๆมาเขาก็บอกว่าค่อนข้างอันตรายแต่ว่าถ้า compare to แบบหลายๆประเทศในยุโรปตอนเนี้ยเขาบอกว่า crime rate ที่เนี่ยต่ำกว่าปารีสอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะก็เบาใจไปได้นิดนึงนะคะแต่ก็ยังเบาใจมากไม่ได้นะจ๊ะเออ โอเค เราทำการฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> อยู่ในคาเฟ่แล้วคือวนหานางมากทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะหาอะไรกินก่อนหิวมากนะคะ อันนี้จะเป็นแบบในตัวเมืองใน street เขาเลยนะ ใจกลางเมืองนะ แถวนี้จะมีแบบของช้อปปิ้งร้านกินเหล้าเยอะนะคะไปะเมืองเขาก็จะมีความแบบวุ่นๆหน่อยนะ มันจะไม่เหมือนเมืองในยุโรปที่แบบพื้นแบบจะเรียบร้อยอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นแบบค่อนข้างวุ่นวายยุ่งเหยิงนะคะคุณแก้วรีวิวรีวิว Athen ตั้งแต่เหยียบมาหน่อย
ก็ดีนะ แต่ว่าเมืองเขามันเหมือนเมืองก็น่าจะมีอะไรสวยๆอยู่นะ
ก็นี่แหละ สวยๆ อยากรู้ไหมอะไรสวยที่สุดตอนนี้ นี่จ้า <laughs> เก้าองเก้าอี้เอ่ยอะไรเอ่ย ของเอ่ย อันนี้คือในตัวเมืองนะ มันก็ไม่ได้ มันน่ากลัวไหม มันก็น่ากลัว แต่มันจะไม่น่ากลัวก็ไม่น่ากลัว เพราะคนที่เนี่ย ให้ว่าคนกรีซเนี่ยมีน้ำใจแล้วก็แบบช่วยเหลือเมื่อกี้คือหาไอ้ที่ฝากกระเป๋าไม่เจอ มีแต่คนเดินเข้ามาถามว่าแบบอุ้ยให้ช่วยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นู่นนั่นแล้วก็แบบเดิน
มีร้านกาแฟร้านนี้
เดินไปเดินมาก็จะมีแบบผู้ชายชวนคุยบ้าง ลุงทักบ้าง
ก็คุณคุณแต่งดูมีแต่คนอื่นไม่แต่งคุณแต่งเสื้อผมสั้นไง
อะไรวะ กระโปรงก็ไม่สั้นนะ หญิงนึกว่าเป็นร้านเดียวเปล่าจ้ามันเป็นถนนจ้ะ ทุกคนในนี้ก็คือ Little Cook อุ้ยมันเป็น Coffee Tea แบบทั้งเส้นเลยเหรอ โอ้ my god น่ารักมาก มึงน่ารักมากหญิง เมนูของเขานะคะ ก็จะเป็นพวกเมนูอาหารแบบทานเล่นนะคะ กาแฟชานะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตัวหนังสือมันแบบค่อนข้าง layer มันใหญ่มากนะคะ เครปก็น่ากิน แต่นี่เดี๋ยวฉันจะกินอันนี้ค่ะ Ferrero Liquid Delicacy นะคะ นี่ ที่นี่เขาขายเป็นแบบ breakfast ด้วยนะ อืม ซึ่งเมื่อกี้คุณแก้ว search เนี่ย ร้านเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนตามเทศกาลปะแก้ว เห็นแบบคริสต์มาสฮาโลวีนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งร้านนี้นะคะเขาเปลี่ยนแบบ decoration ตลอดนะคะ ถ้าใครแบบมาก็อยากให้ลองแวะมา เพราะมันแบบเออ ตื่นตาตื่นใจเนาะอาจจะได้เห็นเป็นแบบธีมยูนิคอร์นธีมแบบคริสต์มาสธีมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้แอดมินลอง research รูปไว้ให้นะคะ แล้วก็แปะที่อยู่ไว้ให้สำหรับใครที่อยากมานะ มันเป็นร้านแบบน่ารักจริง ๆ แต่ราคาก็แอบสูงหน่อย ก็คือประมาณแบบ แต่ถ้าเทียบกับ Mykonos ก็คือปกติ ราคาถูกกว่า Mykonos นะคะ เมื่อกี้ได้ยินพนักงานเขาพูดนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้จะเปลี่ยน สาม ครั้งต่อปีนะคะ ก็คือฮาโลวีนคริสต์มาสแล้วก็อีกหนึ่ง occasional นะคะ เหมือนแบบ fairy occasional อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ ซึ่งมันแบบจึ้งมากนะ ค่าตกแต่งนี้น่าจะแพงอยู่ ซึ่งข้างๆนะคะก็จะมีร้านขายของเล่นของเขานะคะ คือ Little Cook Toy Shop นะคะ น่ารักมากทุกคน Oh my god ดูดิ ซึ่งส่วนนี้นะคะ เขาจะขายเจลาโต้จ้า ว้าว มีไอศครีมเยอะมาก นี่จ้า เมนูฉันอลังการเวอร์นะคะ เป็นเหมือนแบบ hot chocolate ที่ใส่เฟอเรโรอะไรอย่างเงี้ย เออ น่ารักไหม แก้วเป็นหน้ากะโหลกนะสาว อันเนี้ยก็คือโดนัท ต้องอ้วนแบบสุดแบบสับ อือหือ มึงฟินมากเลยอ่ะ
เป็นไง
อร่อย อืม โอ้ย เอาแล้วไง กินยังไง โดนัท
นี่ไงเขามี ส้อมมาให้เนี่ย
โอ้โห
เขามีอันนี้มาให้อีก <chuckles>
น้องกินยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ
อืม
เนี่ย ดูดไม่ได้ อืม อร่อยแต่เบาหวานพุ่งเลยนะ โดนัทก็เป็นโดนัทแบบเคลือบน้ำตาล นี่ กินเลยจ้ะ อืม อร่อย แก้วเนี้ยต้องมีประมาณเจ็ดร้อยแคล แก้วโดนัทอร่อยมาก ลองชิมค่ะ มันเป็นโดนัทเคลือบช็อกโกแลตขาว
โอริโอด้วยป่ะโรยโอริโอป่ะ
อืม
ไอซิ่ง
โรยโอริโอ
อ่ะก็ไม่ว่าไม่กล้าวางโทรศัพท์ด้วยนะ ไม่กล้าวางกระเป๋าด้วยนะ
เมื่อกี้วางโทรศัพท์แล้วเขาบอกว่าเก็บมือถือดีๆนะ
ก็เลยไม่กล้าเลย
อร่อย
อืมโดนนะ
<laughs> อร่อยมาก มึงต้องช่วยกูแดกแล้ว
หวานเจี๊ยบ
เมื่อกี้เดินเข้าไปข้างในมาแล้วนะคะ แต่เขาไม่ให้ถ่ายนะจ๊ะ เออ ซึ่งข้างในเขาก็ตกแต่งเลิศอยู่นะ
เออข้างในแบบ
สาว แต่เขาห้ามถ่ายเพราะปะป้ายเอาไว้นะคะ ก็คือข้างในก็คือแต่งดีมาก ซึ่งข้างในร้านนะคะ จะบอกได้เลยว่าตกแต่งเป็นสไตล์ฮาโลวีนทั้งหมดเลย แม้แต่ในห้องน้ำนะคะ แต่เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ เราถ่ายรูปได้อย่างเดียวค่ะ เออ แนะนำให้มา มันเป็น hotspot นะ หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันเลิศอยู่ อ่ะ กินร้านขนมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อนะคะ จริงๆอ่ะที่มาเดินเข้ามา เพราะว่าบังเอิญมากๆเลยนะ คือตอนแรกจะมากินร้านอาหารไทยหน้าปากซอย แล้วเดินเข้ามาแล้ว อู้ ดันเจอร้านคาเฟ่ว่ะ น่ารักค่ะ ซึ่งเป็นร้านดังด้วยนะ รีวิวเป็นหมื่นอ่ะทุกคน โอเค จบไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันแบบชิลๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย